ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง จงทิ้งความฝันไปเหมือนแกลบ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม โรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบสี่ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า พี่น้องคะ ผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ได้กล่าวคำประกาศของพระเจ้า ภายใต้การดลใจของพระวิญญาณ ในเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบแปด ว่า จงให้ผู้เผยพระวจนะที่ฝันเล่าความฝัน แต่ให้คนที่มีถ้อยคำของเรากล่าวถ้อยคำของเราอย่างสุจริต เพราะฟางข้าวจะเปรียบอะไรกับข้าวได้ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ในที่นี้เยเรมีย์ได้แยกความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างความฝันกับพระคำ เขายอมรับว่าผู้เผยพระวจนะบางคนอาจอ้างว่าตนมีความฝัน แต่ผู้ที่ครอบครองพระคำของพระเจ้าอย่างแท้จริง จะต้องส่งมอบพระคำนั้นอย่างซื่อสัตย์และไม่เปลี่ยนแปลง จากนั้นเขาจึงกล่าวว่า ฟางข้าวจะเปรียบอะไรกับข้าวได้ ความฝันถูกเปรียบเทียบกับพระคำของพระเจ้า เช่นเดียวกับที่แกลบเป็นเปลือกที่ไร้ค่า ซึ่งแยกออกจากเมล็ดพืชในระหว่างการนวดข้าว แล้วคุณจะทำอย่างไรกับแกลบ คุณทิ้งมันไป นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำกับความฝัน นั่นคือทิ้งมันไป แม้ว่าความฝันจะเป็นหนทางเดียวที่พระเจ้าสื่อสารกับผู้คนของพระองค์ในพันธสัญญาเดิม เช่นโยเซฟในปฐมกาลบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ห้าถึงสิบ ดาเนียลในดาเนียลบทที่ เจ็ด ข้อที่ หนึ่ง แต่ตั้งแต่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาในวันเพนเทคอสต์ กิจการบทที่สอง พันธสัญญาใหม่ไม่มีบันทึกว่าพระเจ้าใช้ความฝันเป็นวิธีการเปิดเผยหรือชี้นำลูกๆของพระองค์ พี่น้องคะ ผู้คนที่ยังอ้างว่าตนได้รับการนำโดยความฝันนั้นกำลังดำเนินชีวิตและทำพันธกิจตามพันธสัญญาเดิม พวกเขากำลังดำเนินไปในจุดที่พระเจ้าได้ละทิ้งไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์อย่างไร วิธีที่พระเจ้าใช้ในการทำพันธกิจต่อผู้คนของพระองค์ในยุคคริสตจักรก็คือโดยพระวิญญาณ นิมิต และพระคำ ไม่ใช่ความฝัน ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทรงนำทางและชี้แนะข้าพระองค์ในทุกสิ่ง ย่างเท้าของข้าพระองค์ได้รับการกำหนดโดยพระองค์ และชีวิตของข้าพระองค์ได้รับการชี้นำโดยพระคำของพระองค์ ดังนั้นข้าพระองค์จึงดำเนินชีวิตในความจริง พระปัญญาและความจริงของการนำทางของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์